ยูรู้เรื่องของคุณวนิลาที่เขาจะจัดงานวันเกิด แล้วจะมีการเปิดตัวสมบัติของเขาหรือยัง อาจารย์เพิ่งได้รับการ์ดบัตรเชิญมาไม่นาน ไอคิดว่ายูก็น่าจะได้เหมือนกัน
วาขอเชิญทุกคนพบกับสมบัติชิ้นนี้เลยค่ะ พบมันเอาสมบัติไปแล้วอะ
คนที่สืบคดีมาเป็นร้อยปีอย่างคุณลุกเนี่ยนะครับ ผมว่าการจะสร้างสถานการณ์อะไรมันไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่ จริงไหมครับ
skill การเชื่อมโยงของกันเนี่ย สุดยอดไปเลยนะครับ
แล้วแกว่าคดีนี้เป็นไงบ้างอะ
น่าต้องมีคนไหนครับ ที่อยู่เบื้องหลัง
สมบัติประจำตระกูล ความจริงแล้วมันซ่อนพรหรือว่าคำสาปเอาไว้ หรือว่าความเชื่อเกี่ยวกับสมบัติชิ้นนี้เนี่ย มันมีอะไรที่มากกว่านั้น
มีศพในห้อง
สนใจมาสืบคดีนี้ด้วยกันไหมครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานนะคะ จะขอมาตรวจสอบเพิ่มเติม ไม่ติดอะไรใช่ไหมคะ
เหมือนมันจะมีนักต้มตุ๋นอยู่คนหนึ่งที่ใช้ฉายานี้ปลอมตัวแล้วก็หลอกล่อคนไปทั่วเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างไซเลน
สวยด้วยค่ะ ระวังจะหลงเอานะคะ
อาการวาเป็นไงบ้างอะ
ทรงๆเนี่ย บางทีก็แย่ลง บางทีก็ดีขึ้น
โลกนี้ไม่ยุติธรรมเลยอะทั้งที่พวกเราก็แข็งแรง แต่ทำไมพี่วาไม่เหมือนคนอื่น
และไม่ว่าใครก็ตามที่ให้การช่วยเหลือ หรือคอยสนับสนุนกลุ่มคนร้าย ผมจะจัดการอย่างถึงที่สุดครับ
ไปเถอะลุกอุตส่าห์เสียเวลาสืบเรื่องนี้มาเป็นร้อยปีละ
เป็นไงบ้างล่ะ การถูกคนที่ตัวเองไว้ใจหักหลังบ้างอะ
ที่องค์กรทำแบบนั้นกับยูอะอาจจะเพราะรู้ก็ได้นะ ว่ายูมาจากตระกูลที่มีพลังแห่งการมองเห็น
แกมีผู้ช่วยยังไม่บอกฉันเหรอ
ผู้ช่วยเหรอครับ
คุณลุกนี่รีบไปไหนเหรอคะ ใช้ให้เรไปเอาของแล้วก็ไม่รอกันเลย